ครับสวัสดีครับผมพ่อแม่พี่น้องที่เคารพรักทุกๆท่านครับสุผู้สุคนเด้อพี่น้องทั้งไกลพี่น้องทั้งไกลต่างประเทศและไว้ในประเทศก็ดีได้อพี่น้องเด้อสุหม่องสุบอนคือเก่าหน่อยละครับเนาะสุเกียสุมุมมาพบมาพ้อกันคือเก่าละครับกับบ่าวแดกได้อพี่น้องเด้อบ่าวแดกมาละพี่น้องมื้อนี้บ่าวแดกมีเดี๋ยวกินมาฝากพี่ตอนน้องนะพี่น้องเนาะซอยจุเนื้องัวพี่น้อง ซอยจุเนื้อพี่น้องเด้อเนื้อเด้อเนื้องามๆพี่น้อง มื้อนี้เป็นบุญกฐินบ้านบ่าวแดกพี่น้องเพิ่นเลยการมีการนั่นกันพี่น้องเลยบ่าวแดกเลยไปญาติเพิ่นมาครับแต่ว่ากะ มันเป็นวิถีอีสานของบ้านเฮาได้เพียงเด้อวิถีอีสานเข้าใจตรงกันเพราะว่าหยังวิถีอีสานหมายความว่าใดได้เพียงเด้อหาพี่น้องเพิ่นมาเยี่ยมมายามเฮาก็จะได้มีเนื้อมีไข่มีแนวกินแนวอยากมาฝากมาต้อนเพิ่นพี่น้องมีข้าวปุ้นขนมจีนมีเนื้อลาบงัวขัวไก่สู่กันกินเนาะเพียงเนาะ มาบ้านเฮาก็ได้กินเนื้อ ไปบ้านเพิ่นได้กินปลามาพี่ได้กินข้าวได้เพียงเด้อมันเป็นจังซี่ล่ะครับพี่น้องมาลุยกันเลยอย่าว่าไรอย่าห่างอยากเลยพี่น้อง เนื้องามๆใส่พี่น้องเด้อแก้วก็เฮ็ดเรียบร้อยแล้วพี่น้องผักหญ้าเฮาก็อยู่น้ำนี่ล่ะครับลุยเนาะพี่น้องเนาะบ่าวแดกหิวข้าวหิวน้ำแล้ว ผมอยากกินมื้อเช้าเลยพี่น้องเด้อ บ่ได้ซอยบ่ได้หั่นให้เบิ่งดอกพี่น้องเอาเอิ้น บ่ได้หั่นมาแต่ในบ้านล่ะอยากหั่นจังซี่ให้พี่น้องเบิ่ง พี่น้องเด้อ มาพี่น้องเด้อ แก้วบ่าวแดกเฮ็ดเรียบร้อยแซ่บขมอำลำดีขนาดพี่น้อง ตับได้ตอนเดียวพี่น้องเด้อเพราะว่าแบ่งกันมา ตอนเดียวก็สุดยอดเลยพี่น้อง เหลี่ยมๆงามๆซะ ลุย ใส่พี่น้องบ่เนี่ย บ่าวแดก นี่เนี่ยหลายได้พี่น้องได้หลายเติบได้พี่น้องเด้อ อยู่เนี่ย250 บาท หลายบ่พี่น้อง คอมเมนต์มา ว่าหน่อยว่าหลายบ้านเฮาบุญบ้านเฮาพี่น้อง แล้วงานนี่เรียกกินเนี่ยบ่าวแดกก็สิไปซอยงานเพิ่นพี่น้องเด้อมื้ออื่นเป็นงานเด้อพี่น้องเด้อ มื้ออื่นนี่ มีรถแห่เด้อพี่น้องรถแห่รถแห่มาบ้านบ่าวแดกเด้อพี่น้องเด้อมาแห่มาแห่ คำใหญ่ๆไปเลยนะพี่น้องเนาะ16คูณ16 โอ้ หวานจ่วยๆพี่น้องเนื้อใหม่ๆ ใหม่ๆมันสิหวานเด้อพี่น้องเด้อ เนื้อสันเนื้อหยังมันงามๆซะพี่น้อง ผักชีริ้ว อันนี้ใส่มันนี่พี่น้องเด้อใส่ อ่อนแหละพี่น้อง โอ้ยปาดบ่เข้าเลยพี่น้อง โอ้ กะหลายคนถามผมว่า ยำแหลกบ่พี่น้อง ขนาดนี้ยังยำบ่เข้าพี่น้องเลย คิดเบิ่งเอาเลย เนื้อ ขั้นเนื้อแบ่งพูดมันจะได้แต่เนื้อได้พี่น้องเด้อจะได้แต่เนื้อ เครื่องในบ่ค่อยได้ดอก เนื้องามๆ จ้ะพี่น้องเอ้ย เป็นลูกเต๋าลูกเต๋าเลยพี่น้อง เนี่ย หวานหยดด้วย แซ่บคัก เนื้อไหม อันคันใหม่ๆ มันหวานตั๊วพี่น้อง ก้อยกะคักเด้อพี่น้องเด้อ เนี่ย ตอนนี้ตัวน้อยแต่พี่น้อง เสียงบ่ อันนี้มาจังใดนี่พี่น้อง เอ้า มาลองส่งมาประกวดเบิ่งกันนะ ยำได้บ่นี่ ไหน หยาบ มีดบ่าวแดกบ่เข้าเลยเด้อพี่น้องเด้อ โอ้โห หาแต่เนื้องามมากินพี่น้อง เนื้อนะ กินไปนำ หั่นไปนำพี่น้อง ยังคัก สำหรับบ่าวแดกเด้ แต่ว่าผู้อื่นเพิ่นสิหั่นมาไว้เรียงกันสับลาบไว้แล้ว เพิ่นก็กิน บ่าวแดกบ่มักซั่น บ่สะใจ ผักบ่าวแดกก็บ่ค่อยกินได้พี่น้องเด้อ ผมมันเน้นกินเนื้อ ตอนนี้คือหยาบเลยพี่น้อง ตบตูดกันพี่น้อง ตบตูด พอแล้ว ใส่ ตบตูด ใส่ ตบตูด ใส่พี่น้อง นะ ยังส่ำนี่ล่ะ บ่าวแดกสิก้อยบัดนี้ นี่ หลายเติบได้ หลายเติบพี่น้องเด้อ 250 คอมเมนต์มาว่ากันเนี่ย หน่อยหลายส่ำใดพี่น้อง บ่าวแดกสิกินไส้ นี่เด้อพี่น้องเด้อ โอ้ย ลืมว่าฟังในเบิ่งเบิ่ง เนี่ย มันย่อยลงเมื่อกี้นี่ ใส่ค่ำซะนะพี่น้อง มันก็ขอดไว้ดีแท้เนี่ย พี่น้องเลย นี่ เพิ่นขอดไว้อย่างดีเลยตัวนี้ เหมือนกันนะ แต่มีดยังบ่เข้าเลยพี่น้องเด้อ ผู้ใดถามบ่าวแดกว่ายำขาดบ่ คิดเอาเองโลดเด้อพี่น้องเด้อ บ่ต้องให้บอกดอกว่าเป็นจั่งใด เลือดเลย แซ่บพี่น้อง พอพี่น้อง ยังส่ำนี้ล่ะ เอาเนาะพี่น้องเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็จะพอส่ำนี้แหละครับ คันกิริยาท่าทางของบ่าวแดกบ่สุภาพ พูดจาบ่เหมาะสมอะไรก็ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้อง สำหรับมื้อนี้บ่าวแดกขอตัวลาไปก่อน สิไปซอยงานบุญกฐินเพิ่นครับ มื้ออื่นนี่เป็นมื้อโฮมเนาะพี่น้องเนาะ สำหรับมื้อนี้บ่าวแดกขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ